หน่อย
สวัสดีครับ เด่นชัยครับ
ค่าย
สุจิมาวิทย์ครับ
อ่ะไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็2-3อาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิริยพัฒน์ครับ
อ่ะก็อยู่ที่ซอยกำนันแมนเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51 52
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับ ท้าชนเล็กเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
บู๊ครับ
อ่ะวันนี้มาเจอท้าชนเล็ก วางเกมวางแผนกันดี
ก็ไปเรื่อยครับ
ตามสไตล์แล้วเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิก็เทียว
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
นี่
วันนั้นต่อยกับใคร
ยิ้มสยามครับ
เปมั่ง
พลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้ไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
105
105วันนี้ต่อ104นะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ขาดนิดหน่อยครับ
มาขัดนิดหน่อยมาสบายเลย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ คุมมากี่กิโล
ก็4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก ชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ